ดูมั่งดูมั่งดูมั่ง
จริง
เผื่อคนถ่ายวิดีโอนะไม่ได้ดูหนังหน้าเลย
พับเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่บอกด้วยนะคะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับไซส์
โอ้ยร้อน
ใช่ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับไซส์นะคะว่าไซส์เราจะเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่แต่อันนี้เอาตามที่ผ้ามี
ผ้ามีอ๋อ
ใช่ อันนี้ถ้าทำมาแล้วมันจะได้ตัวขาสั้น เป็นเด็กตัวน้อยๆเนี่ยค่ะ วิธีการมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือผ้ามันจะเป็นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราแค่พับตรงนี้มาหาตำแหน่งที่เราจะที่เราจะทำกลวยอะค่ะเสร็จแล้วก็พับนี้ เนี่ยค่ะเห็นไหมหนูพับมาอย่างนี้นะ พอนึกภาพออกไหมคะ กางเกงขากล้วยที่เป็นเกงแมวอะค่ะ
อ๋อที่มันเป็น
เนี่ยค่ะ
ขา
ถุง
ตรงนี้คือช่วง
ขา
ที่มันเป็นถุง
ขาที่ออกมา นี่คือช่วงที่ขาออกมาเห็นไหม ตรงนี้จะตัดเพื่อสำหรับใส่
ระยะใส่
ยางยืด
แต่ยังยืดอ๋
เอว
ค่ะ แค่นั้นเองจบแล้ว
อ
ใช่ง่ายนิดเดียว แต่ทีนี้ตรงนี้เวลาเราจะเย็บเราต้องติ๊กตรงนี้ไว้ว่าเราจะเย็บตรงไหน
อ๋อ
ต้องมาขีดตรงนี้ค่ะ
หาตำแหน่งว่า
หาตำแหน่งว่าเราจะทำขาตรงไหน
ปลายขา อืม
แค่นั้น
เออตัดใส่มั่งสบายนะตัดขาสั้นๆหน่อย
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ขาเด็กขาเล็กๆใช่ไหม
ใช
เออ
อัน่นั้นก็จะพองๆไว้ใส่แพมเพิร์ส
ได้เกงเออ
ค่ะ อันนี้ก็จะใส่มาแล้วทีนี้ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเอวที่เราจะรูด
แต่
ก็คือสมมุติว่าเด็ก เด็กเราอะเอวเท่าไหร่ อ่า สี่สิบห้า
เอาปลาเล็กโจทย์เอาปลาเล็กโจทย์
สี่สิบห้าเราก็ตรงนี้เลยค่ะ
ไม่โจทย์ไม่โจทย์สี่สิบห้าเซน
สมมติว่าสี่สิบห้านะระวังไปอย่างนี้เลย แล้วก็ขีด อันนี้สำหรับกางเกงยืดนะใส่รูดนะเอาตำแหน่งมันก่อน
อืม
อันนี้คือสี่สิบห้า เสร็จแล้ววัดตรงนี้ลงมา
นี่เอวจริงใช่ไหมคะเอวจริงสี่ห้า
วัดลงมาประมาณสามเซน
อ๋อ
แล้วก็โค้ง
สามเซน
เพื่อให้ได้เป็นโค้งของลักษณะของ
แนวเหรอคะแนวนี้แนวนี้มันต้องจบกันใช่ไหมจบกันจบ
แนว ใช่ใช่
จานเอวหารสองหรือเปล่าหรือว่าไง
เมื่อกี้หนูเอาสี่สิบห้าเลย เพราะว่าหนูจะใช้รูด
อ๋อ
ใส่ยังยาง
ยางยืดไงคะ ใช่ อันนี้เราก็ติ๊กมาแค่สี่สิบห้าเลย
แล้วเราจะบวกเพิ่มเท่าไหร่ถ้าเอวนั้นประมาณเท่าไหร่สมมติว่าเอว
อยู่ที่ผ้า
เนี่ยอยู่ที่ผ้า
อยู่ที่ผ้าเหรอ
อยู่ที่ผ้านี่ผ้าเขามีแค่นี้ไง
ไม่ไม่พูดถึงว่าถ้าเอวเราเราเป็นเอวเราเนี่ย
ใช่อันนี้หนูจะทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนี่ยค่ะ
แล้วก็เอวเราเราก็เอาเท่าเอวจริงไง
เฮ้ย
พอ
เราเผื่อลูกอีก
เอวจริงแล้วมันรูดนี่เขาลงมาข้างล่าง
อืม
เดี๋ยวค่ะเหมือนจะมองเห็นมาก เนี่ยค่ะ อ่ะแค่นี้ อันนี้คือช่วงเอวที่หนูจะใส่รูด แต่ทีนี้หนูจะยังไม่เย็บตรงนี้ หนูตัดได้ตำแหน่ง อันนี้ที่หนูพับแล้วเห็นไหม ทีนี้วิธีจับก็คือจับตรงนี้
มาต่อกัน
ทีละข้างค่ะเข้าข้างในแล้วพลิกมันออกก่อน
มาต่อกัน อ่า
แล้วก็เย็บ ตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลย
ต้องมาตัดมั่งอะหาผ้ามาตัดมั่งดีกว่า
ตัดให้โตมั่งเดี๋ยวตัดไปตัดให้โต
เออ เดี๋ยวมาตัดตวงก่อนตัดของเราตวงก่อนแล้วเราจะได้ทำได้
ไม่ได้พา
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยว
ผ้ามา
เห็นไหม
ไปเอาหา
ระวัง
มันจะชนกับตำแหน่งตรงนี้พอดี
ผ้า
เดี๋ยวบ่ายไงบ่ายมันจะเอาผ้ามาให้
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยว
เออ
ใส่สบายมากเลย
ใส่สบายผ้ามัน
เป็นตัดกับผ้าถุงที่ช้ำๆแล้วอะค่ะ หนูตัดใส่สบาย
นิ่มๆนะเออเรามีผ้าเดี๋ยวเรามาตัดมั่งเดี๋ยวบ่ายมาบ่ายมาไม่รู้อาจจะอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามามั่ง ได้งั้น
นี้อันด้านข้างอะค่ะ
ก็นั้นเราไปกันสองคน
ด้านข้างที่เราพับมาน่ะ
ห้าห้า
ไปทิ้งซื้อกี่ชิ้นอะมาเป็นสิบ
เดี๋ยวนะ
ก็หกเจ็ดพัน
โอ้
เย็บตีนผีหนึ่งใช่ไหมคะ
หก พันกว่าบาท แล้วหมดก่อนหน้านี้สี่พัน
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ใช้วิธีการ
ตีนผีหนึ่งใช่ไหม
กว่าบาท
ตีนผี
อืม
แล้วเราก็ไปใหม่เราก็ไม่เอาเยอะหนักพี่ก็หิ้ว
ขออนุญาต
พอมันเห็น
หนักไม่ได้
ทำตัวอย่างได้
นะเราก็อยากได้ อันนี้ก็อยาก งวดที่แล้วนะหมดเลยต้องเอาของไปคืนเขาซื้อไอ้มีดที่ตัดไอ้เนี่ยมามาจะซื้อมาฝาก
พอ มันเห็น พอมันเดินผ่านไปร้านเนี้ยมันเจออันนี้ก็สวยอันนี้อันนี้
แล้วก็พอเปิดกระเป๋าดูอะมันทุกที่มันก็ต้องร้อยกว่าบาทแล้วแต่ว่าไอ้ตัวรถตู้ต้องตีไปกลับอยู่แล้วไงไม่พอแล้วเราบอกว่าเดินไปเอาไปคืน
เอาไปคืน
เก็บของคืนเขา
ตาย
ผ้ามันคืนไม่ได้
ใส่แล้วก็มาร้านอะไรที่มันตรงข้ามกันอีกอะ
ที่ว่าซื้อซื้อไว้อะ
หนูก็ไปนะนั่งรถไฟไปไปคนเดียวนั่งรถไฟไปแล้วก็เดินเดินเดิน
แล้วรอบหลังนี่ที่ว่ามันเจ็ดพันนี่เพราะว่าซื้อจากโค้ง ซื้อจากโค้งที่ลาดลีมา
เท่าไหร่
สี่พันห้าของสิงคโปร์ จากหัวเขียว ถ้าเป็นเพนกวินมันหนา ก็เลยซื้อจากอุตสาหกรรมมาจุกิพอจากอุตสาหกรรมเสร็จแล้วพอเย็บจะเอาเย็บในห้องจากอุตสาหกรรมเข้าห้องไม่ได้
อุตสาหกรรม ลากไม่ได้ลากไม่ได้หนัก
เอาจาโนเม่มา
หนักมาก
จาโนเม่มันก็เก่าแล้วอ่ะเย็บแล้วขาดบ่อยขาดบ่อยไม่รู้
ทีนี้ก็
ได้เย็บนี่ใช่ไหม
เป็นอะไรโมโห สั่งลาซาด้าเลย
โอเค
อันนี้ซื้อมา ที่บ้านโป่งมาเจ็ดพันเก้า อันไหนอันนี้เหรออันนี้ไม่รู้รุ่นเนี้ยเห็นคนละรุ่นอัน
เหรอ ไม่ใช่ไม่
พับริม
นี้
เหรอ
กางเกง
ของ
คนละรุ่นเหรอ
นิดเดียว
กว่า
เห็นเขาซื้อคะเห็นเห็นที่ อาชีวะเขามีเยอะเป็นนี่เลยใช่ไหม
อาคิดว่ามันเป็นคอมแข็ง
ไม่ใช่เป็นคอมเหรอเป็นคอมใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่คอมเหรอเย็บเฉยๆเหรอเออใช่ใช่อาชีวะเป็นคอม
อันนี้ไม่ใช่
ถักลายได้ได้ถักลายกระเป๋ากระเป๋าได้
ที่ที่ที่ถึงไม่คอมก็ถักลายได้ยี่สิบเจ็ดลาย ทำรังดุมทำอะไรได้
เออที่ว่าที่อยากได้รังนมรังนมรังนม
รังดุมเราแค่เอากระดุมวาง
ผ้าที่รังนม อันนี้ก็นั่นได้อืมอืมอืม
ใส่เองก็ไม่ต้องตัดซ้ายขวา มันไม่ต้องมาวัดไซส์รังดุม
เมื่อวานนี้ปักมืออยู่ ปักมือพอไปตัดตอนนี้แบบแคบๆมันแบบ ทำไม่เป็นแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยค่ะเห็นไหม
พอยิ่งไปเจอ
อันนี้เย็บแบบตัวอย่างรีบๆนะจะไม่สวยยังไงก็
เจอภาพแฟนนะ โอ้โหหลังนิ่งเลย
เห็นไหมจากที่เราพับเมื่อกี้
แฟนพี่อะพาไปเดินนู่น
อ๋ออืมก็เป็น
ไปซื้อที่
เห็นไหมคะ
นี่ไงเป็นเออ
ที่จักรยาน
เห็นนะ เป็นทรงของมันแล้ว
เบาะเบิดจักรยานนะเข้าไปข้างในอะแล้วสะพายเป้ไป
เนี่ยค่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วใช้ได้
แล้วทีนี้ที่เหลือก็คือ
สบาย
แต่ยังยืดใช่ไหมคะ
เราต่อลายค่ะหนูจะต่อลายตรงนี้ขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งเพื่อให้มันยาวขึ้น
อ๋อ
ทีนี้ ถ้าถ้าเราจะต่อลายก็คือสมมติอันนี้สมมติว่าเป็นผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะต่อเท่ากับตัวนี้ เมื่อกี้สี่สิบห้าใช่ไหมคะก็เป็นเก้าสิบ
ใช่ใช่
เย็บด้านข้างตรงเนี้ยอันหนึ่งก่อนแล้วตัวเนี้ยเย็บล็อก เพื่อใส่ยางยืด แล้วเอาตัวเนี้ยมาต่อตรงนี้ เป็นอันเสร็จค่ะกางเกงตัวนี้
ก็เป็น
เนี่ยเวลาทำมาปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้
เย็บเย็บล็อกตรงนี้เหรอเดินตรงนี้เหรอคะ
อ๋อ
ใช่
ก็เหมือนกางเกงชุดไทยเด็กไง
อ่ะ
อืม
โอ้ไม่ต้องซื้อแล้วตัดให้ลูกได้
บ๊วย
เออ
แล้วเสื้อคอกลม
ใช่ใช่
เกงแมว
กางเก ง
ที่ว่าให้ใส่เป็นชุด
เออ
กางเกงผ้า
ไทย
เมื่อกี้
นี่แหละ
อืม
บ่าตรงไหนนะคะบ่าตรงไหนมา
ผ้าลายนี่แหละผ้าไทยผ้าถุ
อ่าทีนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
อันตัวเนี้ยตัวเป้าตรงเนี้ยเราจะทำให้สั้นลงหรือเล็กลงก็ได้ขึ้นอยู่กับเรา
คราวนี้ลูกเราก็จะมีชุดอะไรที่ไม่เหมือนตัวเอง เพราะว่าที่ซื้อเนี่ยมันลายมันเหมือนกัน
สมมุติถ้าเราต้องการให้เป้าตรงเนี้ยมันตื้นขึ้น เราตัดตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมแค่นี้ก่อน
ที่ อีเนี่ยมีขายนี่เลยแต่ที่เห็น
ส่วนตัวเนี้ยเราตัดมาอีกอย่างละสองชิ้น
บานนี่นะ
เออมาเย็บ
อืมมันตัด
ใส่ขึ้นอยู่
ต่อ
คนละชิ้นได้
กับความใช่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ
เราจะเอาแค่ไหน
เย็บยังไงใช่แต่อันนี้คือใช้วิธีรัดก็คือใช้วิธีการพับผ้าผืนเดียว ใช่
อืม
ความกว้างของตัวเนี้ยขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอามากน้อยแค่ไหน
เพราะอันนี้ใส่ไปแล้วมันจะเป็นกางเกงแมวอ่ะ
มันจะเป็น
ใช่ค่ะ
หมายถึงหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะจะเป็นกางเกงแมว
ถ้าผ้ากว้างมัน
ใช่
ลองทำท่าดึงท่าเหมือนท่ายืนนะคะ
ก็จะได้กว้าง ได้แมวสีดำๆเนี่ย
นี่
อ่า
เออ
อืม เห็นไหมเสร็จแล้ว
เย็บล็อกกลางคืนไอ้นี่ก็ใส่ยางยืดที่หลัง
ใช่ค่ะ ทีนี้ตัวเนี้ยถ้าเป้าตัวเนี้ยเราต้องการให้มันตื้นขึ้นมา เราทำตัวเนี้ยให้มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ ก็คือพับสี่เหลี่ยมตัวนี้ให้น้อยลง
ต่อ อ๋อ
มันก็จะแคบลงแล้วตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้น มันจะมีอีกอันที่มันเป็นรุ่นแบบนี้ค่ะ ที่มันต่อไปแล้วขามันจะยาวอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่
เห็นไหม
ใช่
ก็คือการทำก็คือเอาตัวเนี้ยพับให้เล็กลง
เอาตัวเนี้ย
ตัวนี้จะมาใช้วิธีการเย็บเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
อืม อย่างนี้เราเราเราก็ตัดแยกชิ้นได้ใช่ไหม
ต่อยากเหมือนกัน ได้ค่ะแยกชิ้นได้
อืมตัดแยกชิ้นได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่เอาถ่วงเนี่ยเพราะเราสองคอแล้วใช่ไหม
อืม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 เอาขึ้นไปหน่อย
เราก็เถิบสามเหลี่ยม
ใส่แบบนี้ก็ได้
เออ
ขึ้นไป
แบบนี้ก็ได้ค่ะเห็นไหม
เออ
อืมใช่
ประกอบไปปุ๊บเนี่ย
เออเออ
ใช่
ขามันก็จะยาวขึ้น
เออ
อืม
ก็จะง่าย
เอาให้มันขึ้นไปนั่นหน่อยนึง
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเราต้องเอามาตัดถึงจะรู้ไม่
สบาย
กับที่ใช่ไหม
ตัดเราจะไม่รู้
เย็บตัวนี้เราหาตำแหน่งมาได้ปุ๊บเราก็ใส่กระเป๋าข้างหลังให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นมา
อ
เย็บข้าง
ืม
กระเป๋าหลัง
ๆกระเป๋าหลังกระเป๋าข้างได้หมดแล้วแต่เราค่ะใช่ประกอบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเข้า
กระเป๋าแล้วแต่เราอ่ะแล้วแต่เราอ่ะ
แล้วค่อยมาเข้าตัว
เป็นตัว ใช่ นะเร็วไหมไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นด้วย
อืม เกงเกงกางเกงปัจจุบันทันด่วนโอเคค่ะ
อ่า โอเคจบค่ะ